สวัสดีเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวนี้กำลัง เดินทางเนาะเตรียมที่จะไปไถนา กำลังค้นอุปกรณ์เนาะ ไปเนาะเดินทางไป นี่เป็นบรรยากาศเนาะทาง เมื่อวานนี้ฝนตก ทางอาจจะมืดๆนิดนึงเนาะ ช่วงนี้เป็น ฤดูเลยเนาะตามฤดูเฮ็ดนาแล้ว เดือนหกมาแล้ว พ่อแม่ประชาชนก็เริ่มทยอยกันเนาะ ไถนา ไปเลยเนาะเดินทาง รถมัน คาตลอดเนาะได้ยู่ไป เรื่อยๆเดี๋ยวนี้มอจะฮอดละเพราะเฮา ขี่รถเลียบน้ำขึ้นเมื่อเนาะ เดี๋ยวนี้ถือว่า เฮาเดินทางมาฮอดแล้วเนาะ บนที่จะไถนาเดี๋ยวจะได้เปลี่ยนยางรถเนาะเปลี่ยน กงรถหรือว่าตีนรถเนี่ย เปลี่ยนเปลี่ยนเอา ตีนเหล็กแบบนี้เนาะ นี่ ใส่ตีนเหล็กแบบนี้เนาะ เยี่ยม อันนี้ ได้มาฮอดแล้ว ถือว่าก็เส้นทางก็ถือว่า หนักพอสมควรนะ พอดีมาเริ่มเลยนะทุกคนนะมาเริ่มไถนาแล้ว ถือว่า เปลี่ยน กงรถเนาะเปลี่ยนตีนรถเป็นที่อำห้อยแล้ว แล้วก็เริ่มเริ่มที่จะมาไถ ไถนาแล้วนะ บรรยากาศวิถีชีวิตเนาะ ของพ่อแม่ประชาชนนี่แหละอยู่เขต นอกเขตนาเนาะเขต บ้านนอกบ้านนาก็ พอฤดูกาลมาแล้วเนาะ ก็ได้ เฮ็ดนาเฮ็ดสวนเนาะตามฤดูกาลฮอดยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนก็ต้องได้เฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนเนาะ ส่วนหลายวิถีชีวิตก็คือปลูกฝังเลี้ยงสัตว์นี่แหละเนาะ เป็นบรรยากาศ พาทุกคนเนาะมารับชมเบิ่งว่าเป็นอะไรเนาะ บางคนก็ส่วนหลายคนอยู่เขตนอกเฮานี้ แต่ละคนเนาะก็ได้ ก็เคยเฮ็ดมาแล้วนะ บางคนก็เคยอยู่เขตนอกเนาะแล้วก็เข้าไปอยู่ในเมืองก็มีนะบางคนก็อาจจะบ่เคยเฮ็ดก็ก็มี แต่บางคนก็ เคยเฮ็ดเนาะ ตามฤดูกาลเนาะเดี๋ยวนี้มาฮอดเดือนหกเนาะเดือน มิถุนายนนี่ส่วนหลายก็ เริ่มนั่นแหละเริ่มไถนานะส่วนหลายนะ ตามที่ เอาขี่รถไกลมานาแต่ละลังแต่ละลังก็เริ่มไถเนาะแต่ว่าเรื่องซักกาเนี่ย บางเจ้าก็ซักแล้วบางเจ้าก็บางเจ้าก็ยังเนาะ เริ่มเริ่ม เป็นบรรยากาศสบายๆเนาะ ไถนามื้อนี้น่าจะบ่แล้วเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าแลงมาแล้วเด้ฮอดห้าโมงเนาะ ห้าโมงครึ่งแล้วเนาะ อ่าบรรยากาศ น่าน่าจะบ่แล้วเนาะ นี่ยังได้ ยังทางนี้เนาะ ทางลุ่มนี่ยัง คือว่าก็ได้ ลายเนาะได้ลายล็อกเนาะทางเหนือมันได้สองคันเนาะ แบ่งกันไปอยู่พุ่นคันหนึ่งเนาะ ก็ถือว่า มื้อนี้นี่บ่แล้วเนาะ เอาเป็นอะไรก็ฝากทุกคนเนาะไปกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามเนาะ เพื่อทุกคนจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของ Noumnoy บ้านนาเฮ็ดเนาะ และอีกอย่างหนึ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทาง Noumnoy บ้านนาได้ถ่ายคลิปใหม่ๆให้ทุกคนได้มารับชม อ่าพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ